สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2M นะครับคลิปนี้เราจะมา ทำการขายสินค้าแล้วก็ดูยอดขาย ประจำวันนะครับที่เราขายในวันนี้นะครับว่าเราขายไปได้เท่าไหร่นะครับหรือว่ามีพนักงานนะฮะเรามีพนักงานเราก็อยากรู้ว่าพนักงานคนเนี้ย เขาขายสินค้าไปได้เท่าไหร่ ขายอะไรไปได้บ้างยังไง นะครับเริ่มต้นนะครับผมเปิดเข้ามาหน้าจอขายสินค้านะฮะ เราก็จะเจอกับตรงนี้นะครับเปิดกะการขายใหม่นะครับเงินในลิ้นชักเริ่มต้นก็คือเงินทอนนะฮะเงินที่จะเอาไว้ให้คนขายเนี่ยทอนนะครับก็คือเอาเงินใส่เข้าไปในลิ้นชักสมมุตินะฮะใส่เข้าไป 1,000 บาทเอาไว้ทอนนะเป็นเหรียญ5เหรียญ10แบงค์20แบงค์100ต่างๆรวมแล้ว 1,000 บาทนะครับแล้วเราก็เริ่มขายนะครับปุ๊บ ยิงสแกน QR code barcode เข้ามานะครับ ขาย นะครับ ขายไปนะครับ สมมติขายไปนะครับเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่ง นะครับ หมดวัน1วันนะครับหรือเปลี่ยนคนขายนะสมมุติหมด1วันหมดวันแล้วจะปิดร้านแล้วนะครับลูกค้าไม่มีแล้วนะครับจะปิดร้านแล้วเราก็ ปิดกะนะครับปิดกะอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดกะ นะฮะ กดขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็นับเงินนะฮะว่าเงินที่เราขายได้ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็รวมทั้งเงินทอน 1,000 บาทด้วยนะครับ ที่เราเอาไว้ใส่เข้าไปในลิ้นชักตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยรวมให้หมดนะฮะนับเลย 1,000 บวก รายได้ทุกบาททุกสตางค์นับเงินจริงๆใส่เข้ามาตรงนี้เลยครับ สมมุตินับได้ 2,000 รวมกับเงินทอนแล้วนะครับ แล้วก็กดยืนยันการปิดกะ โอเคนะครับตรงนี้อย่าไปปิดอย่าเพิ่งทำอะไรนะฮะ ก็จะมีปุ่มนี้ครับพิมพ์บิลปิดยอดกะ1นะ อาจจะเป็นกะ2กะ3ไปนะครับกะมันก็จะ นับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็กดปุ่มนี้นะครับปุ๊บขึ้นมาเห็นไหมฮะ ก็จะแสดงว่า เราขายอะไรไปได้บ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ ตอนเช้าถึงตอนเย็นเลิกงานเลิกปิดร้านเนี่ย ขายอะไรไปได้จำนวนเท่าไหร่เนี่ยครับเรียงไปเลย แล้วก็ยอดรวม เท่าไหร่ ในกะนี้นะครับในช่วงเวลานี้นะช่วงในวันนี้แล้วกันนะครับถ้าเรา นับ ตอนเช้าถึงตอนเย็นเป็นกะที่1นะครับก็กดปริ้นตรงนี้ได้นะฮะปุ่มนี้กดปริ้นใบนี้ออกมาได้ นะครับถ้าสมมติ ลายนี้มันยาวๆเราก็กดตรงนี้ซ่อนเอาไว้ได้นะให้เห็นเฉพาะยอดขายตรงนี้ได้ นะครับให้พนักงาน พิมพ์นี้ส่งให้กับ เจ้าของร้านนะครับก็ได้นี่ฮะก็คือยอด ขาย หลังจากที่ขายของใน 1 วัน โอเค ขอบคุณครับ